ผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันตก แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในที่ทำกิจกรรมจาก Thai MICE Connect ที่เป็นแพลตฟอร์ม e-marketplace ของธุรกิจไมซ์ที่รวบรวมข้อมูลตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้ง demand และ supply ที่ครบครันของ
นะครับจะเห็นว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมของวันนี้นะครับ คือการสร้างความเชื่อมั่น การสร้างแรงจูงใจ การกระตุ้นให้เกิดการจัดกิจกรรมไมซ์ภายในประเทศ ด้วยการสนับสนุนการจัดประชุมองค์กร การเดินทางเพื่อรับรางวัลและการจัดประชุมวิชาการ การจัดการแสดงสินค้าองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจเอกชนหรือว่า organize ต่างๆทางอำเภอเองตอนนี้ก็ตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่น้อยนะครับของดีทั่วทั้งประเทศก็มารวมอยู่ที่งานกาชาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการเศรษฐกิจไทยประจำปี 2566 สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือและขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอหัวหินสักครู่หนึ่งนะคะท่านอยู่ด้านบนเวทีครั้งได้ไหมคะขอบพระคุณค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะลงมาทางด้านล่าง
ในปี 2567 การจัดเสริมศักยภาพการประชุมไมซ์หรือว่าการท่องเที่ยวทั่วไปการส่งเสริมการเดินทางเพื่อรับรางวัลต่างๆเหล่านี้ทำให้หัวหินเนี่ยก้าวขึ้นมาอันดับต้นๆของประเทศแล้วก็เข้าในระดับโลกที่เคยผ่านมา
แล้วปีนี้เราอยากให้ทุกคนเข้าไปในระบบ Thai MICE Connect เพราะว่าตัวนี้เราจะลดการใช้กระดาษให้น้อยลง แล้วก็ใช้ระบบให้มากขึ้นครับ
และตอนนี้นะคะขออนุญาตนะคะทุกท่านค่ะถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะคะของ